ธรรมะจากต่างแดนณประเทศแคนาดาพระธรรมเทศนาโดยพระธรรมมงคลยานพระอาจารย์หลวงพอ่อวิริยังสรินทรุประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ สวัสดีเราทั้งหลายการสร้างบุญก็เป็นสิ่งสำคัญการสร้างศีลก็เป็นสิ่งสำคัญการสร้างสมาธิก็เป็นสิ่งสำคัญทำไมจึงสำคัญเพราะว่าทั้งสามประการนี้เป็นสิ่งเทพัฒนาบุคคลเพราะว่าคนที่ขาด ทั้งสประการนี้แล้วเขายังอยู่ในฐานะที่ต่ำแต่ถ้าหากว่าเขาเริ่มมาทำบุญกุศลอย่างน้อยที่สุดเสียสละทรัพย์หรืออย่างเสียสละช่วยเหลือบุคคลผู้อื่นหรือเรียกว่ามีเ,เมตตาแก่คนอื่นที่ตกทุกข์ได้ยากสิ่งต่างๆเหล่านี้เขาเรียกว่าการบริจาคทาน การบริจาคทานนี่คือการเสียสละการเสียสละนี่คือแสดงให้เห็นถึงคุณธรรมของบุคคลผู้ที่มีคุณธรรมเรามองเห็นผู้ที่เสียสละให้แก่เราคือพ่อแม่พ่อแม่นั้นเสียสละให้แก่ลูกหลานอย่างเต็มที่นั่นก็คือการให้ทานหรือว่าครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนคำสอนต่างๆ ให้แกเรานั้นก็คือการให้ทานการให้ทานนั้นก็เรียกว่าธรรมทานหรือสังฆทานการที่สร้างวัดวาอารามต่างๆหรือการสร้างโรงเรียนหรือสร้างสถานที่สงเคราะห์อะไรต่างๆที่ขาดแคลนนั่นก็เรียกว่าเป็นนาทานทานเหล่านี้เป็นเครื่องแสดงให้เห็นถึงว่าบุคคลที่ทำนั้น ได้เสียสละและพัฒนาตัวของบุคคลผู้นั้นขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วจากนั้นเขาก็รักษาศีลการรักษาศีลน,นั้นพัฒนากายวาจาเือนทั้งกายและทั้งใจเพื่อที่จะให้บุคคลนั้นได้มีการพัฒนายกระดับขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งการยกระดับมาถึงศีลนี่ก็เป็นการสำคัญ จะมีศินห้าก็ถือว่ายอดแล้วจะมีศิลแปดก็ถือว่าวิเศษจะมีศิน 10, สิบศินสองยี่สิบเจ็ดด้วยความเป็นพระก็ถือว่าวิเศษจริงสิ่งเหล่านี้นั่นแสดงเห็นถึงความเสียสละอย่างมหาศาลเพราะการที่ไม่ได้สร้างสิ่งบาปกฆ่าสัตว์ขโมยของเขาประพฤติผิดในกาม หรือโกหกหลอกลวงคอร์รัปชันหรือ,อการที่เดื่มกินสิ่งสุราเมรัยยาเสพติดสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมทั้งนั้นแต่เมื่อเขาได้แสดงตัวว่าเขาเป็นผู้ดีแล้วเขาก็ได้มีสินีนเป็นเครื่องคุ้มครองหรือว่าเป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่าจิตของเขาได้ยกระดับขึ้นมาอีกมากทีเดียว นอกจากนั้นแล้วเขายังจะได้พยายามสร้างจิตใจให้ผ่องใสด้วยการทำสมาธิการที่บุคคลเสียสละถึงขั้นทำสมาธิได้แล้วนั่นก็จะถึงเรียกว่ายอดคนทำไมถึงเรียกว่ายอดคนเพราะว่าจิตใจเนี่ยมันจะฟุ้งซ่านไปตามอารมณ์ต่างๆสารพัด พอใจฟุ้งซ่านแล้วเนี่ยมันก็มีความโมโหมันก็มีความผูกพยาบาทมันก็มีความอาฆาตมันก็มีความจองเวนมันก็มีความแตกแยกพักพวกมีความแตกสามคกีมีความสารพัดเทพมันจะทําด้วยความฟุ้งซ่านของใจเพราะฉะนั้นบุคคลเมื่อได้มายกระดับขึ้นมาอีกระดับนึ่งเอคอคการมาสร้างสมาธิ เมื่อสร้างสมาธิก็เกิดพลังจิตเมื่อเกิดพลังจิตพลังจิตก็นอนเรื่องไว้ที่จิตเมื่อนอนเรื่องไว้ที่จิตพลังจิตนั่นก็จะสะสมตัวขึ้นไปเรื่อยๆทำสมาธิมากเท่าไรจิตก็ผ่องใสมากเท่านั้นทำสมาธิ ia, มากเท่าไรพลังจิตก็เพิ่มขึ้นมากเท่านั้นเมื่อพลังจิตเพิ่มขึ้นมาแล้วก็จะเป็นที่มีความสำคัญอย่างยิ่งค,คือการควบคุมจิตใจของเราได้ ไม่ให้ฟุ้งซ่านไม่ให้ไปแตกแยกสามคัคคีไม่ให้ไปเกิดอาฆาตจองเวรไม่ให้ไปทำในสิ่งที่มันเป็นสิ่งท่ให้เกิดความเดือดร้อนแก่ตนและบุคคลผู้อื่นด้วยวาระของจิตอนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อบุคคลได้ยกฐานะขึ้นมาถึงขั้นสมาธิเรียกว่าสุดยอดเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ย ศีลก็ดีสมาธิทานก็ดีศีลก็ดีภาวนาก็ดีจึงเป็นส่วนที่ยกระดับเคเป็นส่วนที่สร้างบุคคลเนี่ยให้เกิดมีความวิเศษเกาเรียกว่าวิเศษเพราะฉะนั้นถ้าบุคคลที่ไม่ได้รับการพัฒนานี่เขจะเรียกว่าอยู่ในขั้นที่ธรรมดาก็าเรียกว่าปุถุชนเพราะฉะนั้น ถ้าคนที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้มีการพัฒนาการให้ทานมีการพัฒนาการรักษาศีลมีการพัฒนาภาวนาแล้วโลกนี้ก็จะน่าอยู่ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวครอบครัวก็น่าอยู่สังคมก็น่าอยู่ประเทศก็น่าอยู่โลกก็น่าอยู่สวัสดีสาธุ